ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งที่ดูเงียบสงบ และมีวิถีชีวิตเรียบง่าย ผู้คนในเมืองต่างรู้จักกันและช่วยเหลือเกื้อกูลกันเสมอ ที่นี่เคยเป็นสถานที่ที่ไม่มีเหตุการณ์อาชญากรรมร้ายแรงเกิดขึ้นมาเป็นเวลานาน แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเมื่อมีเหตุการณ์ฆาตกรรมต่อเนื่องเกิดขึ้น ผู้คนในเมืองเริ่มหวาดกลัวและไม่ไว้ใจใคร ทั้งเมืองถูกปกคลุมไปด้วยความหวาดระแวงและความไม่แน่ใจในความปลอดภัยของตนเอง สารวัตรเจมส์วิลสันผู้ซึ่งเพิ่งย้ายมาจากเมืองใหญ่ ที่เต็มไปด้วยอาชญากรรม และความวุ่นวาย ต้องรับหน้าที่สืบสวนคดีนี้ร่วมกับผู้ช่วยสาวชื่อเอลิซาเบธ บราวน์ ทั้งสองต้องเผชิญหน้ากับคดีที่เต็มไปด้วยความลึกลับ และเบาะแสที่ขัดแย้งกันเมื่อพวกเขาพบศพหญิงสาวในพุ่มไม้ที่ถนนลอเรล ภาพความน่าสะพรึงกลัวของคดีนี้เริ่มเปิดเผยให้เห็นเหยื่อเป็นหญิงสาวอายุประมาณ 25 ปี และที่มือของเธอมีรอยขีดเขียนที่ดูเหมือนจะเป็นสัญลักษณ์บางอย่าง นี่เป็นเบาะแสแรกที่พวกเขาได้รับ สารวัตรเจมส์และเอลิซาเบธต้องทำงานหนักเพื่อหาคำตอบว่าใครคือฆาตกร พวกเขาต้องเผชิญกับความยากลำบาก และอุปสรรคมากมายในระหว่างการสืบสวน เมื่อพวกเขาค้นพบว่าเหยื่อทั้งหมดเป็นหญิงสาวในวัยใกล้เคียงกันและถูกฆ่าตาย ในลักษณะเดียวกันพวกเขาเริ่มเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่าฆาตกรมีแผนการและเป้าหมายเฉพาะเจาะจง การสืบสวนของพวกเขาไม่ใช่เรื่องง่าย ด้วยความที่เมืองเล็กนี้ ไม่มีประวัติการเกิดอาชญากรรมที่ร้ายแรงมาก่อน ผู้คนในเมืองเริ่มเกิดความกลัวและไม่ไว้ใจใครแม้กระทั่งคนที่พวกเขารู้จักมานานหลายคนเริ่มเก็บตัวอยู่ในบ้านไม่กล้าออกไปข้างนอก ยามค่ำคืนความรู้สึกปลอดภัยที่เคยมีอยู่หายไปหมดสิ้น สารวัตรเจมส์และเอลิซาเบธต้องใช้ความพยายามและความมุ่งมั่นอย่างมาก ในการค้นหาความจริง พวกเขาต้องค้นหาความเชื่อมโยงระหว่างเหยื่อ และพยายามทำความเข้าใจแรงจูงใจของฆาตกร ในที่สุดพวกเขาพบว่าทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นการกระทำที่มีแผนการและเป้าหมายที่ชัดเจน ขณะที่การสืบสวนดำเนินไป เจมส์และเอลิซาเบธพบว่าเหยื่อทั้งหมดมีบางอย่างที่เหมือนกัน พวกเขาเคยเรียนที่โรงเรียนเดียวกันในวัยเด็ก และทั้งหมดเคยเป็นสมาชิกของกลุ่มเพื่อนสนิทกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีความลับบางอย่างที่ถูกปกปิดมาตลอด พวกเขาพบว่าในอดีตมีกลุ่มเด็กที่ถูกรังแกและทำร้ายจิตใจโดยกลุ่มเพื่อนสนิทนี้ เด็กคนหนึ่งในกลุ่มนั้นคือแดเนียลชายหนุ่มที่หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อหลายปีก่อน เจมส์และเอลิซาเบธเริ่มตามหาแดเนียลและพบว่าเขายังคงอยู่ในเมือง และเขาเป็นผู้มีความแค้นต่อเหยื่อทุกคน เนื่องจากความทุกข์ทรมานที่เขาได้รับในอดีตพวกเขาพบว่าแดเนียลกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องเพื่อแก้แค้นและสร้างความยุติธรรมในแบบของเขาเอง เจมส์และเอลิซาเบธต้องทำงานแข่งกับเวลาเพื่อจับตัวแดเนียลก่อนที่เขาจะลงมือฆ่าคนอีก พวกเขาต้องใช้ทุกวิธีทางที่มีเพื่อหยุดยั้งเขา และในขณะเดียวกันก็ต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่าเหยื่อของแดเนียลเองก็มีส่วนในการสร้างความทุกข์ทรมานให้เขา เรื่องราวของเงามืดแห่งความเงียบเป็นการสะท้อนถึงความกลัวและความไม่แน่นอนที่สามารถเกิดขึ้นได้ในที่ที่เราคิดว่าปลอดภัย มันเตือนให้เราระวังและไม่ละเลยความปลอดภัยของตนเองแม้ในที่ที่ดูเหมือนจะปลอดภัยที่สุด และเป็นเครื่องเตือนใจว่าความมืดมิดและความไร้กาจสามารถซ่อนอยู่ในที่ที่เราไม่คาดคิด